เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมนะครับ กับเกม Dissidia Final Fantasy Opera Omnia นะครับ ชื่อจะยาวไปไหนใช่ไหมEP ที่ 4 แล้วนะครับ หลังจากที่แปล quest ไปนะครับ คราวนี้เปิดแค่ไม่กี่วันนะฮะ ก็สามารถทำยอดดาวน์โหลดไปได้ 1 ล้านเรียบร้อยแล้วนะครับแอบเปิดกะรีหากาจะปองกันนี่ท่าทาง <laughs> เล่นแป๊บเดียวเป็นล้านเลยนะครับ แล้วคราวนี้ก็มันมีอีเวนต์มาเป็นอีเวนต์ของSquall นั่นเองนะครับ ก็เป็นพระเอกของภาค 8 นะครับนี่แหละครับเป็นอีเวนต์ของ Squall นะครับ สามารถเข้าได้ที่อีเวนต์เลยนะฮะ สำหรับอีเวนต์ของ Squall เนี่ยก็จริงๆมันจะมีทั้งสู้กับอ่านใช่ไหมมีอีเวนต์ก็คือเป็นเนื้อเรื่องเฉยๆนะครับ แค่ผ่านด่านเนี้ยด่านที่ 3 เนี่ย อีเวนต์อันเนี้ยก็จะได้รับ Squall มาใช้แล้วนะครับ แล้วก็เล่นไปรู้สึกจะผ่านด่านนี้ไม่รู้ว่า 2 ด่านเนี้ยผ่านด่านไหนไม่รู้แหละ ก็จะได้อุปกรณ์เครื่องป้องกันของ Squall ระดับ 5 ดาวมา 1 อัน 5 ดาวนะครับ ไม่ใช่เล่นๆ 1 อันนะครับ แล้วก็ค่อนข้างผ่านง่ายด้วยนะครับแรกๆ แล้วก็มีคนให้ข้อมูลมาว่าถ้าผ่านด่านสุดท้ายจะได้ 5 ดาวอีก 1 อันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่า นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสู้กับบอสกันละกันนะครับ ตัวละครของผมเลเวล 30 เนื่องจากเป็น ID ที่ 2 ถ้าใครจำได้ ผมต้องเล่นใหม่เพื่อแปลภาษา แล้วผมก็เล่น ID นี้มายาวเลยนะครับ อ่ะก็ สำหรับ Quest Event นะครับ ก็ถ้าจะทำยังไงให้ได้ ดาวที่ 3 ใช่ไหมครับ ก็จะเหมือนกันทุก quest คือห้ามโดนศัตรูเบรก ซึ่งยิ่งเลเวลสูงเนี่ย dungeon level ยิ่งสูงเรายิ่งทำยากไงแล้วก็ dungeon ของSquall เนี่ยมันจะมีตัวละครบางคนที่ลงแล้วได้โบนัสเห็นไหม มันจะขึ้นบอกนะครับเนี่ย ลงแล้วได้โบนัสเพิ่มนะครับเห็นไหมครับเนี่ย มันจะมีเป็นเส้นมันจะเป็นสีฟ้าๆนะครับ บอกลงแล้วได้โบนัสเพิ่ม ไม่รู้ได้โบนัสเพิ่มหรือโดนลดก็ไม่รู้นะ แต่น่าจะได้เพิ่มนะครับ เพราะว่าเป็นสีเขียวเนาะและตัวละครของผมรู้สึกว่าเก่งขึ้นด้วยนะครับ โอเคเริ่มเลยนะครับไป go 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 จัดไปครับ เดี๋ยวเผื่อมีคนถามทำไมผมถึงใช้ทีมนี้ง่ายๆเลย เพราะผมมีอาวุธ 5 ดาวของแค่ 3 คนนี้ครับ ผมไม่มีของคนอื่น ผมก็เลยเลือก ที่จะใช้ตัวละคร 3 ตัวนี้นะครับ ส่วนคลาวผมใช้อยู่แล้วนะครับ โอเค เน้นเบรกก่อนแล้วกันนะครับ โอเค มี 4 wave ด้วยกันนะฮะ wave นี้ไม่ค่อยเท่าไหร่โอเค เราสามารถปิดฉากได้นะครับ แล้วดูฝั่งศัตรูไม่มีใครโจมตีคลาวอยู่เลยนะครับไม่ใช่ไม่มีใครโจมตีน้องเลมเลย งั้นน้องเลมปิดฉากเลยครับ เรียบร้อย โอเคอะ คลาวปิดฉากได้นะครับ ปิดฉากมาเลยโช โอเค เบรกอีกนะครับ มันไม่ตีใคร เพราะฉะนั้นผมยิง HP เข้าไปเลยกันละกันนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จไป1 wave ครับ ค่อนข้างง่ายครับ wave แรก มันง่ายทุก wave แหละยกเว้นบอส <laughs> โอเคนะฮะ เบรกศัตรูก่อนนะครับ เป็นอันดับแรก อย่างอื่นค่อยว่ากันนะครับ ไอหมาตัวกลางนี่รู้สึกจะเป็นหัวหน้าเป็นจ่าฝูงใช่ไหม ทั้ง3ตัวโจมตี จะโจมตีใส่คิงหมดเลยคิงคือตัวกลางนะครับทั้ง3ตัวจะตีใส่คิงหมดเลยเพราะฉะนั้นผมยังไม่ใช้ โจมตีเข้า HP นะครับแค่ยิงธรรมดาก็พอส่วนตัวอื่นใช้ได้เลยนะครับน้องเลมจัดไป1ศพ ต่อไปเดี๋ยวน้องเลมจะโดนทั้งสองเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่คลาวกับน้องคิง จัดต่อเลยน้องคิงด่วนเรียบร้อย battle รอบที่3เจอกระดูก2ตัวนะฮะ เดี๋ยว เอาให้มันเบรกไปทีละตัว ในทีมนี้คลาวผมเก่งที่สุดไง จัดไปพัวเบรกนะครับมันตีใครมันตีคลาวทั้งคู่เพราะฉะนั้นก็ ยิง HP เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอคลาวนะครับเดี๋ยวมันตื่นมาตีคลาว ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันจะ buff ตัวเองเพราะฉะนั้นผมใช้ HP เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวใช้ท่า3ก็แล้วกันท่านี้นะครับเป็นท่าที่ค่อนข้างโหดร้ายมากเพราะว่าจะโจมตีธรรมดา2ครั้งก่อนโจมตีแบบ Brave อ่ะ2ครั้งแล้วก็ครั้งสุดท้ายจะเป็นโจมตีเข้า HP เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอย่างเนี้ยเราสามารถปิดฉากมันได้นะครับลองดูแล้วกัน เห็นไหมครับ เพราะว่าเราตีไป2ครั้งแล้วมันเบรกพอเบรกปุ๊บทุกคนจะได้โบนัสค่า Brave เมื่อกี้เห็นไหมครับคลาวเนี่ยไม่ได้ขึ้นว่าจะสามารถปิดฉากศัตรูได้แต่ก็ได้ใช้ท่า Cross Slash ใช่ไหมมันชื่อท่า Cross Slash นะครับปิดฉากได้ ส่วน skill ของคิงก็ท่าที่3ก็จะเป็นการยิง2ครั้งปุ้งปุ้ง เห็นไหมก็ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว monster บอสจะตีใส่ คิงนะครับแต่ว่านี่เพิ่งเป็น turn แรกๆอยู่เรายังไม่มีค่า Brave สูงพอนะครับเพราะนั้นผมจะยิงธรรมดาไปก่อนสโตล่าโอ้800เหรอต่อไปมันตีคาวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมปั้นในนี้ไปก่อน โอ้ยโดนแล้วครับ 2,000 เลยครับผมทำไมถึง 2,000 เพราะว่าถึง turn มันพอดีนะครับค่า Brave มันรี ต่อไปมันก็ตีคลาวอีกนะครับงั้นไม่เป็นไรก็ยิง เบรกไปครับ แล้วก็น้องเลมฮิวให้คลาวหน่อยเดี๋ยวตายนะครับน้องเลมมีท่าฮิวครับผม คลาวทำอะไรดีตีธรรมดาพอเดี๋ยวโดนอีกครั้งมองเท่ง อ่ะให้คิงยิงเข้าเอ้ยกดผิดกรรมจะกดให้ยิงเข้า HP อ่ะน้องเลมจัดไป โอดินเราใกล้พร้อมแล้วนะฮะโมโนศูนย์ของผมเลือกโอดินครับ เหตุผลเพราะอะไรความเท่ล้วนๆอย่างอื่นไม่เกี่ยวใช้เลยแล้วกันนะครับมาโอดิน โอเคครับ หายเลือดหายไป 20% พร้อมเบรกด้วยนะฮะ เดี๋ยวคิง turn ของคิงยังมีอีก3ครั้งเพราะฉะนั้นผมจะยิง HP เข้าไปเลย โอเคแล้วก็ของคลาว ของคลาวนี่ท่าที่4นะครับจะปลดล็อกตอนอัพคริสตัลขั้น20ใช่ไหมทุกตัวนั่นแหละมันจะได้ที่ขั้น20นะครับ skill ของคลาวท่านี้คือจะเป็น ทอร์นาโดนั่นเองนะครับทำให้ศัตรูลอยนะครับจังหวะอย่างนี้แหละครับเอาไว้สร้าง Brave ได้นะครับ นั่นแหละครับ Brave กันไป กลับมาที่ turn ของ summon ฮะ น้องเลมตีเข้าไปก่อน คิงก็ตีธรรมดาเข้าไปก่อนอ้าวคลาวจัดไปครับ Cross Slash ครับ เผื่อติด buff เผื่อติด debuff นะฮะคลาวถ้า Cross Slash ของคลาวจะทำให้ติดชานะครับ มีโอกาสติดชา เพราะฉะนั้นก็เหมือนใน Final 7อะ มีโอกาสติดชานะครับคิงโอเคเลือดเฮ้ยเดี๋ยว มันตี1,900เลยว่ะคิงจัดไป ยิง2ครั้งนะฮะ ส่วนคลาวเหรอ ตีธรรมดาพอ สโตล่า800ครับ มันยังไม่ใช้ skill หมู่สักทีฮะไม่เป็นไร น้องเลมยิงเข้า HP ไป คิงยิงธรรมดาก่อน ไม่เป็นไรคลาวถึกอยู่ โอเคครับ เบรกศัตรูได้ครับ โจมตีธรรมดาอีกครั้งหนึ่งไป โอเค โตล่าไม่เป็นไร ต่อไปมันตีออแล้วแล้วก็เดี๋ยวคิงจะได้2 turn ก่อนที่ศัตรูจะยิงนะครับ งั้นก็ Brave ไปก่อน skill ของ มันชื่ออะไรนะไอเบฮิมอสตัวเนี้ย ไกอาเบฮิมอสใช่ไหมถ้าขึ้นออย่างนี้แสดงว่ามันจะใช้ท่าหมู่ท่าหมู่เนี่ยมันจะคำนวณจาก ค่า Brave ที่เรามี เพราะฉะนั้นถ้าเห็นขึ้นอปุ๊บโจมตีใส่ HP ไปเลยโดยไม่ต้องสนใจนะครับว่ามีมากเท่าไหร่ ยิ่งมีมากยิ่งเจ็บครับ จัดไปใช้ HP ทุกตัวนะครับ จะบอกว่ายิ่งมากยิ่งเจ็บ ดูก็ได้ครับ เห็นไหม ยิ่งน้อยยิ่งปลอดภัยนะครับ แต่ว่าชิบหายแล้ว โจมตี 3,400 ไม่เป็นไรครับ ยิง2นัดไปโอเค มันจะยิงคิงไงเดี๋ยว นี่ turn ของใครเนี่ย น้องเลมน้องเลมจะงัดไกอาขึ้นฟ้าได้ ขึ้นฟ้าไปคลาว Brave อีกทีนึง โอเค ได้อยู่ 1,700เหรอ ฟันไปอีกที Flare โอ้ท่านี้แรงครับเอ้ยเบรกกำ จริงดิเบรกเลยเหรอ โอ้โห อดได้เพชรเลย น่าเสียดายครับ มาติดเบรกตรงนี้ ไม่เป็นไรน้องเลมจัดไป คลาว เดี๋ยวเอาคิงก่อน ยิง2นัดครับ เดี๋ยวมันโจมตีใส่น้องเลม พลังเยอะ ไม่เป็นไร โจมตีธรรมดาไป โดนแล้ว800ไม่เป็นไรครับ ชิวๆเดี๋ยวมันจะตีออใช่ไหม เดี๋ยวเบรกไปก่อน จะได้สร้าง turn ขึ้นมา โอเคครับ แล้วก็โจมตีเข้า HP ให้หมด โอเค โจมตีเข้า HP ให้หมด โอเค นี่ขนาดแค่บอส เลเวล30กว่านะ ยังหืดจับขนาดนี้นะฮะ ไม่รู้ต้องตัวละครฝั่งเราเลเวลเท่าไหร่นะครับ ถึงจะจัดการมันได้แบบชิวๆ โดนท่า Flare อีกแล้วครับ กาดแตกครับ จบเลย โดน Flare ถ้า Flare มันแรง1,000กว่า ถ้า Stone มัน800เนี่ย จบเลยครับ มันจะตีคลาวครับ 2,700เรียบร้อย อ่ะ ต่อไปออลเหรอ แต่ว่า turn ของเราสังเกตดู turn ของเรานี่เยอะมากเลย เบรกไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลาวเดี๋ยวคิงจะตีได้อีก2ครั้ง งั้น เอาไงดี reload ก็แล้ว reload skill ของคิงคือจะทำให้ท่านี้มันกลับมาเต็มนะครับ อ่ะ reload ชึบ โอเค น้องเลมน้องเลมจะโจมตีอีก3ครั้งฮิวให้พี่คาวก่อนละกันน้องเลม เดี๋ยวพี่คาวจะวูบเอา คลาวตีได้2ครั้งเพราะฉะนั้นโจมตีธรรมดาก่อน คิงตีได้ครั้งสุดท้ายงั้นก็ HP ไปครับ น้องเลมเดี๋ยวพี่ขอฮิวอีกครั้งหนึ่งให้พี่คลาวหน่อยเดี๋ยวพี่คลาวร่วง
回復します。
โอเคอ่ะคลาว Cross Slash ไปเลยครับ เพราะว่าจะได้ลดไอ้นั่นมันลดค่า Brave มันด้วย Brave มันเป็นพันเลยเว้ยเฮ้ย น้องเลมเอ้าโจมตีเข้าเลือดไป โอเคครับ โอเค 2,600อ้าวน้องเลมวูบสิอย่างนี้ไม่เป็นไรเรามี4 turn ยิงเข้า Brave ไปBrave อีกเอายิงอีกยิงอีกอ้าวลอยขึ้นฟ้างัดเสร็จอย่างนี้ Brave ต่อ
行きます。
กาดแตก Brave อีกที ต่อไป turn ของคลาวมันไม่ได้เล่นคลาวด้วยเอาไงดีเนี่ยถ้า Cross Slash ก็เหลือเยอะด้วย ตีธรรมดาไปก่อนแล้วกัน น้อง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  ไม่เป็นไรโจมตีไป คิงตีธรรมดาไปก่อน ขาแม็กไปแล้วครับโดน Flare ครับไม่เป็นไรทนได้เพราะว่าค่าเราเหลือเยอะ อ้าวชิบหายแล้วมันจะเล่นคิงว่ะ คิงก็มีไอ้นี่เยอะด้วย งั้นคลาว Cross Slash ไป โอเคอ้าวติด debuff ครับเรียบร้อยเป็นไปตามแผนคิงโจมตีเข้า life point ไปเลย น่าจะปิดฉากได้เรียบร้อยครับผมชนะละแต่น่าเสียดายครับโดนเบรกครับเพราะว่า กะไม่ดีด้วยแหละ เราไม่สามารถรีค่า รีค่า Brave ได้ถึง 1,000 นะครับเพราะว่าโดนเบฮิมอสใช้ท่า
無事に終わった。
Flare ไปจะโดนประมาณ1,000ก็ตัวละครผมอาจจะอ่อนเกินไปนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะ ได้เงื่อนไขสุดท้ายนะครับ เนี่ยแหละก็วิธีการสู้กับเบฮิมอสนะฮะก็ประมาณนี้นะครับแต่ตัวสุดท้ายผมไม่น่าสู้ไหวนะผมต้อง เลเวลเยอะกว่านี้หน่อยนะครับตัวละครผมเพิ่งเลเวล30เองนี่ ID ที่2เนาะ โอเคอ่ะนี่คือเป็นกิจกรรมแรกนะครับกิจกรรม quest ของ Squall นะครับ Final 8นะครับกิจกรรมที่2ก็คือกาจะปองนั่นเองนะครับเปิดกาจะปองกันตู้ที่2มาแล้วนะครับสำหรับ Squall ก็ นี่ครับมีโอกาสได้อาวุธ Titan Fang ของทีฟานะครับแล้วก็อะไรเนี่ย Lance of Spirit นะครับ Lance of Spirit นะครับของSquall นะครับแล้วก็โซลิง อ่านว่าอะไรเนี่ยโซลิงเชฟเหรอไม่รู้เหมือนกันเป็นมีดของพระเอก Final 9นะครับซีดานที่ผมเรียกนะฮะโอเคผมมีเพชรหมื่นกว่าพอดีที่เยอะอย่างนี้ไม่ต้องตกใจเพราะว่าตอนอีเวนต์นี้มามันแจกเพชรมาจำนวนหนึ่งเยอะเหมือนกันนะ นั่นแหละงั้นจัดเลยครับ2ครั้ง ดูซิว่าจะ เกลือไม่เกลือโดยปกติถ้าอัดคลิปโชว์ทีไรเกลือทุกทีครับ ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลยไม่ดู นั่นไงเกลือมาเรียบร้อยแล้วครับผมแต่ก็ยังได้อาวุธของ Squall อยู่นะครับแต่เป็น4ดาว จัดไปอีกรอบหนึ่งเกลือไม่เกลือเกลือไม่เกลือเกลืออยู่แล้วครับอัดคลิปโชว์อย่างนี้ ไม่เคยได้ทองอะไรกับเขาเลยอ้าวได้ครับคาถาใครวะ ของน้องยานะครับยาชูโทล่านะครับแน่แล้วทำไมมาได้ในแพ็คนี้วะ แพ็คที่แล้วไม่ได้ แพ็คนี้ดันไม่ได้ดันมาได้แพ็คนี้อะไรวะโอ้แย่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 เรียกว่ามากับเกลือจริงๆมากับเกลือจริงๆนะครับ โอเคไหนๆก็มี Squall แล้วลองเอา Squall มาใช้หน่อยไหมว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว Squall โอเคนะครับติดอาวุธ ว่ะติดอาวุธ5ดาวของคลาวกับ4ดาวของ Squall อันไหนจะดีกว่ากันนะ ดูจากสภาพแล้วยังไง5ดาวที่ไม่ใช่ของตัวเองก็ดีกว่า4ดาวที่เป็นของตัวเองนะครับ แม่แต่ไม่เป็นไรใส่ไป เอาใส่ของคลาวไปแหละเพราะว่าคลาวผมปลด limiter ครบแล้วไง มันปลด limiter ไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะฮะของคลาวของผมอะ มันเต็มแล้วไงเนี่ยมันตันแล้วมันไปมากกว่านี้ไม่ได้ละ เดี๋ยวจะลองเอา Squall ไปใช้งานดูนะครับก็ เดี๋ยวจัดทีมก่อนเลเวล1เองเหรอวะเนี่ยต้องเอามาแทนคิงเพราะว่าคิงเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ โอเคก็ตามนี้ Squall โอ้ยถ้าอย่างนี้ผมก็เอาเครื่องป้องกันของ Squall ไปใส่ให้คนอื่นในทีมผมก็น่าจะดีนะเนี่ย น่าจะดีกว่ากันเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวไปลุยอีเวนต์ดีกว่า อีเวนต์วันนี้สีแดงโอ้ไม่มีทีมที่ผมเล่นสีแดงเลยนะครับ ขอเล่นด่าน2เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมน่าจะไหวนะ อ้าวของเต็มเวรกรรม อันนี้มีคนถามผมเยอะเหมือนกันครับว่าคืออะไรถ้าไปสู้ไม่ได้มีกรณีเดียวคือของเต็มครับเพราะเกมนี้ไม่มีระบบ Energy เนาะ งั้นเดี๋ยวผมก็ขายของไปก่อนแล้วกัน โอ้โห3ดาวผมเยอะเหมือนกันเว้ย ขาย2ดาวแล้วกัน3ดาวเดี๋ยวผมเอาไปกินเป็นวัตถุดิบ ขายไปก่อน2ดาวเยอะเหลือเกินนะครับแม่ อาวุธล่ะอาวุธล่ะอาวุธเยอะไหม อ๋ออาวุธผมเอาไปกินเกือบหมดแล้วนี่หว่าอ่ะโอเคอ่ะ ลุยกันต่อนะฮะ ไปอีเวนต์ด่านที่2นะครับไม่รู้ Squall จะไหวไหมนะฮะแต่ของเทพครับ5ดาวทั้ง2ชุด มา เจอบอมเลเวล20สู้ได้ป่าวะเนี่ย เดี๋ยวดู Squall ครับ Squall ถ้าโจมตี4ครั้ง Brave นะฮะลองดูนะครับ โอเคนะฮะก็เป็นลักษณะการโจมตีเข้า Brave นะครับ โอเคอ่ะปิดฉากได้แล้วปิดฉากเลย Squall ปิดฉากได้ไหมอ้าวเวรกรรมโดนเบรกผมก็ลืมดูโห <laughs> ผมก็ลืมดูโดนเบรกเลยนะครับ แม่ จัดไป Squall ตีใครเข้ามามันอ้าวคลาวปิดฉากได้เลยเหรอ งั้นตีไอ้นี่แล้วกันเพราะไอ้นี่มันจะตีคลาวเดี๋ยวโดนเบรกแต่ตอนนี้โดนเบรกไปก็เท่านั้นครับเพราะว่าเรา โดนไปแล้ว1ครั้งไง ตี Squall เดี๋ยวลองดูโจมตีเข้า HP ของ Squall ดูนะฮะ ไม่รู้เป็นยังไง ยังไม่ได้ดูเลย ลองดู Squall จัดไปโจมตีเข้า HP ควงไปหนึ่งรอบนะครับ โอเค เท่ดี เท่ดี เอาล่ะ wave สุดท้ายครับ Saber Tender นะฮะ Squall โดนร้องไห้แน่นอนครับ เบรกไปก่อน เบรกไปก่อน ไหวไหมนะ Squall เอ้ย Squall เอ้ย ลองใช้ท่านี้ดิ ไม่รู้แรงอันไหนแรงกว่ากันนะ ตีธรรมดากันโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดฉากใครดี นี่ใครเนี่ย อ๋อ นี่นี่น้องเลม ไม่มีใครตีน้องเลมยกเว้นบอม จัดไป น้องเลมปิดฉากไป ส่วนตีข้าวทั้งคู่เลยเว้ย เฮ้ย แหม อ้าว เฮ้ย โจโกโบ อ๋อเหรอ ผมไม่ได้เปลี่ยนโมโนสูเหรอ อ๋อไม่เป็นไร โจโกโบ ใช้หน่อยก็แล้วกัน ไหนๆก็มาแล้ว โจโกโบไป โหนี่แน่หน้าแหกไปรอบนึง เฮ้ย เบรกหน่อย Squall โอเค เบรกไป เรียบร้อยครับ ปิดฉากใครไม่ได้เลยเว้ย เฮ้ย น้องเลม เดี๋ยว โอเค ปิดฉากไป หนึ่งศพ น้องเลม น้องเลม ปิดฉากใครได้ไหม 2,000 กว่าเหรอ น่าจะปิดฉากได้ละ คลาว โอเค Cross Slash ไป เรียบร้อยครับผม เผื่อใครมองไม่ทันนะฮะ <laughs> ทำไมตายใช่ไหม ก็เหมือนเหตุผลเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือ ฟันสองทีไง โชะโชะเป็นธรรมดานะครับ แล้วก็จะได้รับค่า Brave มาประมาณพันกว่า คือมันอยู่ที่ความแรงของท่า Cross Slash ด้วย ของการโจมตีปกติเราเท่าไหร่มันก็เท่านั้นแหละครับ ท่า Cross Slash ก็อย่างเช่นผมตี 500 อย่างเงี้ย ผมใช้ Cross Slash ก็จะ กลายเป็นโจมตี 1,000 ไปก่อน ก็คือ 502 ครั้งนะครับ แล้วค่อยใช้ ท่า Brave ตามมา ก็เลยทำให้ทีเดียวร่วงเลยนะครับ แรงมาก โอเค เอา rank up ครับ เพราะพาพี่ Squall ไปเวลนั่นเองนะฮะ อ่ะ ก็เนี่ยแหละครับ กิจกรรมสำหรับวันนี้นะครับ ก็คือเป็นของ พี่ Squall นั่นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเจอกันได้ใหม่นะฮะ มีคนบอกให้ผมแปล skill ด้วยใช่ไหม แต่กว่าผมจะ ใช้คำว่าอะไร กว่าผมจะ up ทุกคนครบคริสตัลเลเวล 20 เนี่ย ผมว่าน่าจะนานโขอยู่นะฮะ เอาเป็นว่า ก็ถามกันได้ครับ เพราะผมเล่นแค่ 3 ตัวไง ผมก็จะรู้แค่ 3 ตัวที่ผมเล่นนั่นแหละนะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นก็สำหรับคลิปนี้นะ อีเวนต์ของ Squall ไว้เท่านี้กันแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านี่จะเป็นอีเวนต์ของใครติดตามได้เลยครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ